ถ้าให้พูดถึงการวิเคราะห์การลงทุนในปัจจุบันนั้น เราอาจจะนึกได้ถึงการวิเคราะห์สองรูปแบบหลักๆก็คือ หนึ่ง การวิเคราะห์ทางพื้นฐานและ สอง คือการวิเคราะห์ทางเทคนิค แต่คุณมาร์ค ดาลาสนะครับที่พูดไว้ในหนังสือ Trading in the Zone ของเขา เขาบอกว่ามีการวิเคราะห์อีกรูปแบบหนึ่งครับที่เขาให้ความสำคัญมากๆก็คือการวิเคราะห์สภาพจิตใจครับ เพราะเขามองว่าสาเหตุหลักๆที่ส่งผลกระทบกับเงินลงทุนของเราในเชิงลบนั้น ปัญหาหลักๆของความเสียหายที่เกิดขึ้นคือมาจากพฤติกรรมของเราครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราขาดทุนแล้วพยายามเอาคืน หรือว่าพยายามใช้ margin หรือว่าใช้เลเวอเรจที่สูงขึ้น สิ่งเหล่านี้ครับล้วนมีแนวโน้มที่จะสร้างผลกระทบเชิงลบกับเงินลงทุนของเรา เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาทำความเข้าใจกันนะครับว่าพฤติกรรมเหล่านี้ของเรานั้นเกิดจากอะไร และเราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับ วันนี้เป็นหนังสือจิตวิทยาการลงทุนนะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้อาจจะไม่ได้เป็นหนังสือที่ช่วยให้เราเพิ่มผลตอบแทนจากการลงทุนได้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้จะช่วยลดการขาดทุนของเราได้นะครับ แล้วสิ่งที่เราจะได้จากเนื้อหาในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้คำว่าอคติทางความคิดในรูปแบบต่างๆก่อนนะครับ ว่ามันมีรูปแบบอย่างไรบ้าง แล้วก็มันส่งผลต่อการตัดสินใจในการลงทุนของเราอย่างไร ส่วน part ที่สองครับ เราจะมาทำความเข้าใจกันว่าอคติเหล่านี้มีผลกระทบต่อการตัดสินใจในการลงทุนอย่างไร และ part สุดท้ายครับ เราจะมาเรียนรู้ที่จะมองเห็นแล้วก็หลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมเนื้อหาทั้งหมดในวันนี้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าทำไมครับ ปัจจัยทางด้านจิตวิทยานั้นถึงสำคัญมาก แล้วก็มีผลอย่างมากต่อการตัดสินใจในการลงทุนของเรา ผู้เขียนบอกว่าสมองของมนุษย์นะครับ ไม่เหมือนกับคอมพิวเตอร์ครับ ที่มันจะสามารถทำตามคำสั่งที่เรากำหนดไว้ได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้ง แต่ว่าสมองของมนุษย์นั้นมีความแตกต่าง เพราะว่าสมองของเรานั้นจะถูกแบ่งไปด้วยกันทั้งหมด สอง ระบบ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผู้เขียนเล่มนี้นะครับก็ได้อ้างอิงงานวิจัยของคุณแดเนียล เคเนมานใน Thinking Fast and Slow นะครับ ซึ่งหลังๆมานี้ผมจะพูดถึงหนังสือเล่มนี้บ่อยมากนะครับ เพราะว่าคุณแดเนียล เคเนมานเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นบิดาแห่งจิตวิทยาหรือว่าทางด้านเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมนะครับที่เขาได้รับรางวัลโนเบลด้วย เขาบอกว่า สมองมนุษย์นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง ระบบ ระบบที่หนึ่งนะครับเป็นระบบที่ใช้ความรวดเร็วครับ จุดเด่นของมันคือความรวดเร็ว ส่วนระบบที่สองคือเป็นระบบที่มีความคิดเป็นเหตุและผล แต่ว่าส่วนใหญ่ครับมนุษย์ของเรานั้นมักจะใช้ทางลัดทางความคิดครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะครับ เพราะว่าระบบที่หนึ่งนั้นจุดเด่นของมันคือมีความรวดเร็วและประหยัดพลังงานครับ และการที่เราประหยัดพลังงานนั้นก็ถือว่าเป็นการเอาตัวรอดอย่างหนึ่ง ดังนั้นครับวันนี้เราจะมามุ่งเน้นทำความเข้าใจระบบที่หนึ่งนะครับในมุมมองของทางด้านจิตวิทยาการลงทุนกันนะครับ ว่าไอ้ความคิดที่ผู้เขียนเนี่ยเรียกว่าเป็นการหยั่งรู้นะครับ หรือว่าเป็นการคิดโดยไม่ได้ผ่านการวิเคราะห์มากนัก แต่ว่าเราไม่รู้ตัว แล้วบางครั้งเราอาจจะเรียกมันว่าอคติ อันดับแรกนะครับ เราจะมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าอคติเหล่านี้หน้าตาเป็นอย่างไร แล้วก็มีผล ต่อการตัดสินใจในการลงทุนหรือว่าการวิเคราะห์ของเราอย่างไร เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแรกกันนะครับ ซึ่งผู้เขียนเนี่ยได้ยกตัวอย่างในเรื่องของเกมการทายหัวก้อยนะครับ ซึ่งสมมุติว่าถ้ามีเหตุการณ์ที่เราลองทายเหรียญนะครับ แล้วคนที่โยนเหรียญเนี่ยปรากฏว่าโยนเหรียญออกมาแล้วออกหัวติดกันทั้งหมดสามครั้ง สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาครับในครั้งที่สี่เนี่ยเรามักจะทายว่าเฮ้ยโอกาสออกก้อยมันจะต้องสูงขึ้น เพราะว่าหัวก้อยใช่ไหมครับมันคือเกม ห้าสิบ ห้าสิบ สิ่งนี้ผู้เขียนเรียกว่าความเข้าใจผิดของนักพนันครับ มันหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทายผลหัวก้อยเนี่ยสมมุติว่าถ้าก่อนหน้านี้ครับมีการออกหัวมาติดกันทั้งหมดสามครั้ง ไม่ได้มีอะไรมาการันตีว่าครั้งต่อไปจะออกก้อยนะครับโอกาสยังคงเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ เท่าเดิม แต่เราครับมักจะเข้าใจไปเองว่าครั้งต่อไปนั้นโอกาสที่จะออกอีกหน้าหนึ่งมันจะต้องมีสูงขึ้น สิ่งนี้ถูกเรียกว่ากฎของข้อมูลจำนวนน้อยครับ สิ่งนี้บอกว่าการทายเหรียญของเราสามครั้งก่อนนั้น ยังเป็นข้อมูลจำนวนน้อย ไม่ได้เป็นตัวแทนของข้อมูลจำนวนมาก สิ่งนี้หมายความว่าการที่เรานั้นตัดสินใจบนข้อมูลการทอยเหรียญทั้งหมดสามครั้งก่อนหน้านี้ แล้วมาตัดสินว่าไอ้ครั้งที่สี่เนี่ยมันจะออกก้อย สิ่งนี้จะเป็นการเข้าใจผิดในแง่ของกฎ ข้อมูลจำนวนน้อยครับ นั่นหมายความว่าข้อมูลเพียงแค่สามครั้งก่อนหน้านี้ ไม่ได้เป็นตัวแทนของผลลัพธ์ทั้งหมดได้นะครับ นั่นหมายความว่าผลลัพธ์ที่จะทำการทดสอบหรือบอกได้ว่าครั้งต่อไปเนี่ยมีโอกาสออกก้อย ยังไม่เพียงพอครับ แต่เรานั้นจะมักคิดไปเองว่าเฮ้ยระยะยาวเนี่ยถูกต้องครับมันจะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ซึ่งก็คือโอกาสที่ออกหัวและออกก้อยจะเท่ากัน ซึ่งก็คือสรุปได้ว่าข้อมูลนั้นไม่เพียงพอ แต่เรานั้นมักจะคิดว่าไอ้ข้อมูลจำนวนน้อยเนี่ยมันจะเป็นตัวแทนหรือว่าเหมือนกับการสุ่มของการทอยเหรียญจำนวนมากนั่นเอง แต่ทีนี้ครับสมมุติว่าถ้าเราคุยกันเรื่องเหรียญเหมือนเดิม ถ้ามีเกมทายหัวก้อยครับ ถ้ามีคนคนหนึ่งโยนเหรียญแล้วออกหัวติดกันทั้งหมด หกสิบ ครั้ง คุณผู้ฟังคิดว่าครั้งที่ หกสิบเอ็ด โอกาสที่จะออกก้อยเป็นเท่าไหร่ครับ ซึ่งเนื้อหานี้คำถามนี้นะครับผมหยิบมาจากหนังสือ Black Swan ของคุณนัสซิมทาเลบนะครับ ซึ่งคำตอบมันมีสองคำตอบครับ คำตอบแรกคือมันก็ยังคงเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ เหมือนเดิม ถูกต้องไหมครับ แบบที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ แต่อีกคนหนึ่งครับที่คุณนัสซิมทาเลบถาม เขาจะมีชื่อว่าคุณโทนี่ คุณโทนี่ให้คำตอบที่ต่างออกไปครับ คุณโทนี่บอกว่าการทายหัวก้อยในครั้งที่ หกสิบเอ็ด นั้น โอกาสที่จะออกหัวจะมีมากกว่าครับ เพราะคุณโทนี่นะครับบอกว่าปกติแล้วเกมทอยเหรียญเนี่ยมันมีโอกาสที่จะออกได้ทั้งหัวทั้งก้อยใช่ไหมครับ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ว่าเกมในการทายหัวก้อยครั้งนี้ครับ มันผิดปกติครับ ดังนั้นคุณโทนี่เลยมองว่าเหรียญเนี่ยมันต้องมีความผิดปกติบางอย่าง หรือมันอาจจะเป็นเหรียญที่มีการถ่วงน้ำหนักไว้ด้านใดด้านหนึ่ง สิ่งนี้นะครับทางด้านจิตวิทยาเราจะเรียกกันว่าความคิดที่ยึดติดครับ เพราะสมมุติถ้าเราพูดถึงเกมทายหัวก้อยนั้น เราจะนึกภาพคำว่า ห้าสิบ ห้าสิบ มีโอกาสออกทางด้านหัวและก้อยเท่ากัน แต่ เราจะมองข้ามสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันครับว่าไอ้เหรียญเหรียญนึงเนี่ยที่โยนได้หัวติดกันทั้งหมด หกสิบ ครั้งเนี่ยเรากลับไม่ได้ตระหนักถึงมันเลยครับว่ามันต้องมีความผิดปกติขึ้นแน่ๆ ซึ่งสิ่งนี้นะครับเราจะเรียกกันว่าพฤติกรรมที่ยึดติดครับ แล้วสิ่งนี้ครับมันเกิดขึ้นกับการลงทุนอย่างไรบ้าง อย่างเช่นเวลาที่เราจะเลือกซื้อหุ้นใช่ไหมครับเราอาจจะคิดไปเองครับว่าเฮ้ยราคาหุ้นที่ขึ้นมาเยอะเนี่ยเดี๋ยวมันก็ลง หรือว่าราคาหุ้นที่ลงมาเยอะเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องปรับตัวขึ้น เพราะว่าหุ้นมันก็มีแค่ขึ้นกับลง หรือเวลาที่เราจะเลือกซื้อกองทุนรวมครับ เราจะตัดสินใจเลือกซื้อกองทุนจากผลการดำเนินงานในปีที่แล้ว เช่นเราดูว่าเอ้ยปีที่แล้วเนี่ยกองทุนไหนที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้เป็นท็อปห้า เราเลือกในกลุ่มนี้แล้วกัน สิ่งนี้อาจจะส่งผลอันตรายได้นะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ควรยึดติดกับข้อมูลในอดีตครับ เพราะว่าทางจริงๆแล้วกองทุนรวมเนี่ยเขาก็จะพูดคำคำหนึ่งไว้เสมอนะครับว่าผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้เป็นตัวสะท้อนผลการดำเนินงานในอนาคต ราคาหุ้นในอดีตก็ไม่ได้มีอะไรที่จะมาการันตีว่า ราคาหุ้นในอนาคตจะเป็นอย่างไร ดังนั้นแล้วครับปัญหาทางด้านจิตวิทยาข้อแรกคืออคติของเราที่ยึดติดกับข้อมูล คำถามคือว่าเราจะรับมือกับอคติเรื่องนี้อย่างไรนะครับ วิธีการก็คือให้เราทำตัวเหมือนคุณโทนี่ครับ คือเป็นการตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันครับ อาจจะต้องผสมความขี้สงสัยเข้าไปด้วยว่าไอ้เหรียญเนี่ยปกติแล้วที่เราคิดกันเนี่ยมันควรจะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ใช่ไหมครับ โอกาสออกหัวก้อยเท่ากันตามหลักสถิติ แต่ว่าคุณโทนี่เขาไม่ได้ยึดติดกับข้อมูลในอดีตครับว่าเหรียญมันจะต้องออก ห้าสิบ ห้าสิบ เสมอไป เขามองเห็นความผิดปกติบางอย่าง แล้วตั้งคำถามขึ้นมาครับว่าทำไมเหรียญเหรียญนี้ถึงออกหัวติดกันถึง หกสิบ ครั้ง มันต้องมีอะไรบางอย่างเบื้องหลังหรือไม่ สรุปนะครับวิธีการรับมือกับอคติในเรื่องของการยึดติดกับข้อมูลในอดีตก็คือให้เราตั้งคำถามในปัจจุบันให้มากที่สุดครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนั้นเกิดขึ้นจากอะไร มากกว่าที่จะเป็นการยึดติดกับข้อมูลในอดีต อันนี้ก็จะเป็นอคติเรื่องแรกนะครับ ก็คือเรื่องของการยึดติดกับข้อมูลในอดีตนะครับ ซึ่ง อคตินี้ก็จะส่งผลมาถึงข้อที่สองด้วยนะครับ ซึ่งข้อนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราเรียกกันว่าความมั่นใจที่มากจนเกินไป คำถามคือว่าเวลาที่เราตัดสินใจอะไรบางอย่างครับ แล้วเรารู้สึกว่าเรามั่นใจมากเนี่ย ส่วนใหญ่ครับ ผู้เขียนเนี่ยจะบอกว่ามันเกิดจากการที่เรานั้นได้รับข้อมูลมากขึ้น อย่างเช่นนะครับ สมมุติในการที่เราจะพยายามประเมินหรือว่าวิเคราะห์ ราคา เมื่อเรามีฐานข้อมูลมากขึ้น มีปริมาณข้อมูลมากขึ้น สิ่งนี้จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจมากขึ้น ซึ่งจะมีตัวอย่างการทดลองนะครับ ซึ่งนักวิจัยเนี่ยจะทำการให้ข้อมูลทางสถิติกับนักสถิติ ซึ่งข้อมูลในที่นี้คือจะเป็นการให้นักสถิติพยายามพยากรณ์ผลการแข่งขันกีฬาครับ แล้วงานวิจัยนี้ครับได้มีการสอบถามความมั่นใจของนักสถิติด้วยนะครับ ว่ามีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ และเขาจะทำการเพิ่มข้อมูลให้กับนักสถิติเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วดูว่าความมั่นใจและผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันครับ ปรากฏว่าในช่วงแรกนะครับที่นักสถิติได้รับข้อมูลชุดเดียว ความมั่นใจที่เขามั่นใจว่าจะคาดการณ์ได้ถูกต้องเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และเมื่อนักสถิติได้รับข้อมูลมากถึง ห้า ชุด ความมั่นใจจะเพิ่มจาก หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปเป็น เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หรือพูดได้ง่ายคือการที่เขาได้รับข้อมูลมากขึ้น จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้เขา สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มาดูผลลัพธ์นะครับว่าความแม่นยำในการพยากรณ์นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ปรากฏว่า ความแม่นยำของข้อมูลนะครับ ในตอนที่นักสถิติมีข้อมูลชุดเดียว ความแม่นยำจะอยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และเมื่อข้อมูลเพิ่มขึ้นไปสูงถึง ห้า ชุด ปรากฏว่าความแม่นยำนั้นเพิ่มขึ้นไปที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าความแม่นยำของข้อมูลนั้นเพิ่มขึ้นมาเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง หรือพูดได้ง่ายว่าผลลัพธ์อาจจะไม่ได้ต่างกันมากนัก ผลการทดลองนี้จะบอกเราว่าการที่นักสถิติกลุ่มนี้ได้รับข้อมูลมากขึ้น ไม่ได้ช่วยให้ผลลัพธ์หรือว่าความแม่นยำในการคาดการณ์สูงขึ้นตามไปด้วยเลย การที่เรานั้นมีความมั่นใจเกินไปนั้น มันจะส่งผลอย่างไรกับเรานะครับ ซึ่งผลกระทบในที่นี้นะครับ ผู้เขียนเรียกมันว่าผลกระทบที่เอ็นเอียงครับ หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราได้ข้อมูลมากขึ้น ความคาดหวังของเขานั้นก็จะสูงตามขึ้นไปด้วย หรือพูดได้ง่ายคือเวลาที่เขาได้รับข้อมูลมากขึ้น เขาเชื่อมากขึ้นครับว่าข้อมูลที่เขาได้รับมานั้นจะพยากรณ์ได้ถูกต้อง และผลกระทบที่เอ็นเอียงคือเรานั้นจะเอ็นเอียงไปทางข้อมูลที่เราหามามากจนเกินไปครับ และเราก็จะปักใจไปกับมันว่าไอ้ข้อมูลที่เราหามาเนี่ยมันน่าจะถูก มันมีโอกาสถูกที่สูงขึ้น และมันจะส่งผลทำให้เรานั้นหลีกเลี่ยงความผิดหวังครับ เพราะการกระทำก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ ที่เราได้รับข้อมูลจำนวนมาก และเรามีความมั่นใจมากขึ้น มันได้สร้างความภูมิใจให้เราไปแล้วครับ ว่าเราเหนื่อยมา เราได้รับข้อมูลมา ผลลัพธ์มันควรจะออกมาดี สิ่งนี้อาจจะเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งของเราก็ได้นะครับ ว่าถ้าเราเหนื่อยมากเราทำมาก เราควรจะได้มาก อันนี้อาจจะเป็นความเชื่อที่อยู่ในใจเรา สิ่งนี้ครับทำให้เรามองข้ามข้อมูลสำคัญอื่นๆ ที่เราไม่ได้ค้นหา หมายความว่าสิ่งนี้ครับ มันจะส่งผลให้พฤติกรรมของเรานั้น มีแนวโน้มที่จะขายหุ้นที่ดีออกในเวลาที่เร็วจนเกินไป และเก็บหุ้นที่ขาดทุนนานจนเกินไปเช่นกัน เพราะเวลาที่เราจะตัดสินใจซื้อหุ้นอะไรบางอย่างมาใช่ไหมครับ แน่นอนว่าเราต้องได้รับข้อมูลอะไรบางอย่างมา แล้วข้อมูลนั้นบางครั้งเราจะนึกว่าเฮ้ยเราวิเคราะห์มาอย่างดีแล้ว เราหาข้อมูลนี้มาอย่างดีแล้ว และเราไม่อยากที่จะผิดหวังจากการที่เรานั้นได้ลงทุนลงแรง วิเคราะห์ข้อมูลตรงนี้ไปแล้ว สิ่งนี้ส่งผลกระทบต่อเรานะครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราเลือกหุ้นมาแล้ว หุ้นมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นของราคา เราจะรู้สึกภาคภูมิใจครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่วันหนึ่งเนี่ยราคาของมันค่อยๆปรับตัวลดลง และเราเห็นภาพกำไรค่อยๆลดลงเนี่ย เรามีแนวโน้มที่จะขายหุ้นตัวนี้ออกไปครับ เพราะเราไม่อยากรู้สึกผิดหวังจากการขาดทุน หรือพูดได้ง่ายนะครับ สิ่งนี้คือเราไม่อยากรู้สึกที่จะผิดหวังจากการขาดทุน เนื่องจากเราลงทุนลงแรงในการหาข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลมาแล้ว ดังนั้นนะผมขอสรุปปัญหาเรื่องของผลกระทบที่เอ็นเอียงนะครับ ผมว่า ปัญหานี้อาจจะเหมือนกับข้อที่แล้วนะครับในเรื่องของพฤติกรรมฝังใจก็คือ เรานั้นยึดติดกับข้อมูลอะไรบางอย่างครับสิ่งนี้เราอาจจะตั้งคำถามกับตัวเองนะครับว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าข้อมูลที่เราหามานั้นสามารถใช้ได้จริงถึงแม้ว่าเราจะทำการทดสอบ back test แล้วเนี่ยว่าเฮ้ยย้อนหลังในอดีตเนี่ยมันมีผลลัพธ์ความน่าเชื่อถือที่สูงแต่เราจะมั่นใจได้อย่างไรครับว่าอนาคตผลลัพธ์ยังคงดำเนินในรูปแบบนี้ต่อไปแต่ผมว่าข้อนี้นะครับอาจจะเป็นข้อ sensitive นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าอาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่เราได้รับมาแล้วนั้นอาจจะมีประโยชน์อย่างมากดังนั้นครับข้อนี้ผมเลยคิดว่าการที่เรามีข้อมูลจำนวนมากอาจจะไม่ได้การันตีในเรื่องของผลลัพธ์แต่หากคุณภาพของข้อมูลนั้นอาจจะสำคัญมากกว่าปริมาณครับดังนั้นเราจะแก้อคติที่เรียกว่าผลกระทบที่เอ็นเอียงได้อย่างไรที่เรามีความเชื่อว่าการมีข้อมูลปริมาณมากจะทำให้เรารู้มากขึ้นคาดการณ์ได้แม่นยำมากขึ้นจนส่งผลทำให้เรานั้นมีความมั่นใจที่มากจนเกินไปนะครับวิธีแก้ถ้าเราวิเคราะห์จากข้อความที่ผู้เขียนเขียนไว้นะครับถ้าผู้เขียนบอกว่าปริมาณข้อมูลไม่ได้ช่วยให้เราคาดการณ์ได้แม่นขึ้นแล้วอะไรครับที่จะช่วยให้เราคาดการณ์ได้แม่นขึ้นถ้าใครอยากที่จะคาดการณ์นะครับเราอาจจะเปลี่ยนมุมมองครับเราอาจจะเปลี่ยนการให้ความสำคัญจากปริมาณมาเป็นคุณภาพแทน อย่างเช่นข้อมูลบางอย่างอาจจะไม่จำเป็นต้องอาศัยปริมาณมากแต่อาจจะอาศัยคุณภาพของข้อมูลแล้วลองทดสอบครับว่าผลลัพธ์ที่เราได้นั้นผลลัพธ์เป็นอย่างไรนะครับเพราะทุกวันนี้มันมีแนวคิดที่ผมเคยอ่านเจอในบทความนะครับเป็นแนวคิดที่มีชื่อว่า late but better นะครับก็คือน้อยแต่ดีกว่าก็มีนะครับอย่างเช่นทุกวันนี้เรามักจะเชื่อกันครับว่าเฮ้ยเราควรจะต้องทำอะไรให้มากยิ่งมากยิ่งดีเหนื่อยมากความพยายามมากขยันมากเราจะได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้นและผมเชื่อว่าในปัจจุบันนั้นมีสิ่งที่น้อยแล้วก็ดีกว่านะครับอย่างเช่นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากเลยก็คือในเรื่องของหมูครับระหว่างหมูสไลด์กับหมูชิ้นถ้าถามความนิยมครับคุณผู้ฟังคิดว่าหมูแบบไหนที่ได้รับความนิยมมากกว่ากันระหว่างหมูสไลด์กับหมูชิ้นอันนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับว่าเราเอาไปทำอะไรด้วยนะครับแต่ผมเชื่อว่ามีไม่น้อยครับที่จะชอบหมูสไลด์มากกว่าหมูชิ้นในขณะที่หมูสไลด์นั้นมันมีปริมาณน้อยกว่าหมูชิ้นอันนี้ก็จะเป็นอีกแนวคิดหนึ่งครับว่าในเรื่องของปริมาณนั้นอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเรามากนักในบางเรื่องนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูปัจจัยข้อต่อมาครับปัจจัยข้อนี้เราจะเรียกกันว่าปัจจัยที่เกิดจากการเทียบเคียงครับซึ่งข้อนี้นะครับอาจจะส่งผลต่อความสุขในการลงทุนของเรามากกว่าเพื่อเห็นภาพชัดขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพนี้กันก่อนครับถ้าเราได้เข้าลงทุนในบริษัทนี้นะครับไปตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับแล้วก็ไปขายสิ้นปีคำถามคือว่าในมุมมองของเราที่เห็นราคานี้ เราจะรู้สึกอย่างไรระหว่างกรณีที่หนึ่งครับเฮ้ยโอเคเราซื้อไว้ต้นปีสิ้นปีเราขายได้กำไรเท่านี้ส่วนมุมมองที่สองครับเราจะมองว่าเฮ้ยรู้อย่างนี้น่าจะขายไปก่อนหน้านี้วันนี้กำไรเราหายไปหรือลดลงไปเท่าไหร่เราสามารถมองได้สองมุมครับก็คือมุมแรกเนี่ยเราขายจากจุด A ไปจุด B ครับแล้วก็มองว่าโอเคเราได้กำไรเท่านี้กับมุมมองที่สองครับมองว่าจากจุด A ไปจุด B เนี่ยมันจะมีจุด C เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับก็คือจุดสูงสุดของมันนั่นเองคำถามว่าสองข้อนี้สองมุมมองนี้ต่างกันอย่างไรนะครับต่างกันตรงที่ว่าถ้าเรามองในมุมของมุมมองที่สองนั้นจะทำให้เราอาจจะเกิดความทุกข์หรือว่าความผิดหวังจากการลงทุนได้ครับเพราะเราจะมองว่ากำไรของเรานั้นลดลงไปเท่าไหร่แต่ในความเป็นจริงแล้วเราได้กำไรนะครับเพราะว่าเราซื้อไว้ต้นปีและขายสิ้นปีเนี่ยมันมีกำไรอยู่แต่เราดันไปเทียบเคียงครับ กับจุดสูงสุดกับราคาที่เราขายไป จะทำให้เราอาจจะเกิดความทุกข์หรือว่าความผิดหวังจากการลงทุนได้ครับที่เราขายครับความแตกต่างนี้จะส่งผลต่อความสุขของเราทันทีแล้วสิ่งนี้อาจจะส่งผลลุกลามมาถึงการฝังใจที่จะทำให้เราคิดครับว่าเราพยายามหาจุดสูงสุดของราคาหรือว่าจุดต่ำสุดของราคาครับ หรือว่าเราอาจจะมีแนวโน้มที่จะขายหุ้นเร็วขึ้นเพราะเรากลัวว่าถ้าเราถือไว้นานแล้วกำไรจะลดลงเห็นไหมครับว่ามุมมองที่สองนั้นจะส่งผลกระทบและก่อให้เกิดอคติในเรื่องต่อๆไปได้แล้วปัจจัยนี้เองก็สามารถใช้ในการวิเคราะห์การลงทุนได้ ซึ่งทุกวันนี้เราก็ใช้กันอยู่แล้วนะครับในการวิเคราะห์ทางเทคนิคครับที่เรามักจะเรียกกันว่าแนวรับแนวต้านเราจะสังเกตไหมครับว่าคำว่าแนวต้านนั้นคือจุดสูงสุดก่อนหน้าจุดใดจุดหนึ่งที่เคยทำไว้แล้วเมื่อราคาขึ้นมาที่จุดนี้มันจะเกิดแรงขายขึ้นสิ่งนี้เรียกว่าแนวต้านนะครับ จุดนี้ทางจิตวิทยานะครับอธิบายว่ามนุษย์เราครับไม่ชอบการขาดทุนแล้วเมื่อไหร่ก็ตามครับที่นักลงทุนคนนั้นขาดทุนสะสมมาเป็นเวลานานแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคานั้นเพิ่มขึ้นไปถึงจุดที่ขาดทุนของเขานั้นหายไป เขามีแนวโน้มครับที่จะจบความผิดหวังของเขามาเป็นเท่าทุนครับเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากผิดหวังไปมากกว่านี้แล้วจึงทำให้เกิดแรงขายที่แนวต้านขึ้นเดี๋ยวผมขอสรุปเรื่องปัจจัยทางด้านจิตวิทยาของการเทียบเคียงนะครับเพราะว่าสิ่งนี้ส่งผลกระทบต่อความสุขในการลงทุนโดยตรงครับดังนั้นครับกำไรเนี่ยมันก็อาจจะเป็นความทุกข์ได้เช่นกันหากเรามองว่ากำไรที่เราได้นั้นลดลงสิ่งนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นหรือว่าส่งผลลุกลามไปถึงอคติข้ออื่นๆนะครับอย่างเช่นปัจจัยในเรื่องของการฝังใจว่าเฮ้ยเราน่าจะขายให้เร็วกว่านี้การยึดติดกับอดีตว่าเฮ้ยเรามักจะขายหุ้นช้าเกินไปขายให้เร็วกว่านี้หน่อย ดังนั้นครับราคาเป็นเพียงแค่ปัจจัยหนึ่งที่บางคนนะครับอาจจะมองว่ามันไม่ได้มีผลต่อการตัดสินใจมากนักบางคนอาจจะเลือกขายบริษัทหรือว่าขายหุ้นเพราะปัจจัยอื่นที่ไม่ใช่ราคาก็ได้สิ่งนี้อาจจะช่วยให้เราหลีกหนีจากคำว่าราคาได้ครับแต่ว่าสมมุติถ้าเราไม่อยากยุ่งยากขนาดนั้นนะครับเราอาจจะปรับที่มุมมองหรือว่าทัศนะที่เรามองต่อราคาก็ได้ครับว่าเฮ้ยวันนี้เราได้กำไรเนี่ยก็ดีแล้วนะ หรือเราอาจจะไม่ได้คาดหวังครับว่าจะต้องไปขายที่จุดสูงสุดของราคาหุ้น เพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีใครรู้อยู่แล้ว ทีนี้มาถึงปัจจัยทางด้านจิตวิทยาข้อสุดท้ายนะครับ ข้อนี้เราจะเรียกว่าเป็นการแทนค่าและความคุ้นเคยครับ ซึ่งสิ่งที่เราพบได้มากที่สุดที่เรามักจะแทนค่าแล้วก็เป็นความคุ้นเคยของเรานะครับ ก็คือเรามักจะมีความเชื่อครับว่าบริษัทที่ดีนั้นคือ การลงทุนที่ดี แต่ถ้าเราลองมาถามตัวเองนะครับ บริษัทที่ดีหมายความว่าอะไรนะครับ ให้เราลองถามตัวเองก่อน บริษัทที่ดีนะครับ ผู้เขียนบอกว่าเป็นบริษัทที่สามารถสร้างกำไรเติบโตได้อย่างสม่ำเสมอ ส่วนการลงทุนที่ดีคือการลงทุนที่จะสร้างผลตอบแทนให้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้น หรือเงินปันผลที่มากขึ้น อันนี้คือการลงทุนที่ดีนะครับ มีงานวิจัยที่เป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับว่าราคาหุ้นมีความสัมพันธ์กับกำไรของบริษัทใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดเสมอไปครับ เพราะผมเชื่อว่าเราจะเคยเจอเหมือนกันครับที่บางบริษัทครับกำไรเติบโตดีนะครับ แต่ว่าราคาหุ้นนั้นอาจจะไม่ค่อยขยับไปไหน หรืออาจจะปรับตัวลดลงด้วยซ้ำหรือบางบริษัทครับอาจจะมีผลกำไรที่อาจจะไม่ได้เติบโตมากเท่าไหร่ ไม่ได้มีสตอรี่อะไร แต่ว่าราคาหุ้นนั้นกลับเพิ่มขึ้นและสร้างผลตอบแทนได้อย่างดี สิ่งนี้ครับจึงสรุปได้ว่าจริงๆแล้วการลงทุนที่ดี กับบริษัทที่ดีนั้น ไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะครับ แต่เรามักจะมีงานวิจัยที่เชื่อมโยงคำว่ากำไรของบริษัทที่ดีเนี่ยมักจะส่งผลมาถึงราคาหุ้นที่ดีด้วย นะครับ ซึ่งสิ่งนี้ก็เป็นจริงนะครับ แต่มันไม่ได้มีตัวที่บอกครับว่าเมื่อไหร่ที่ราคาหุ้นนั้นจะสะท้อนในเรื่องของบริษัทที่ดี เหตุผลที่เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะครับว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ครับ สมมุตินะครับว่าถ้าเราเชื่อว่าบริษัทที่ดีคือบริษัทที่มีกำไรเติบโต และเมื่อกำไรเติบโตนั้น ราคาหุ้นก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้น และมันจะเป็นการลงทุนที่ดีได้ แต่สิ่งนี้อาจจะไม่ได้จริงเสมอไปนะครับ เรามาดูตัวอย่างบริษัทสตาร์ทอัพกันนะครับ สมมุติเริ่มต้นเนี่ยในปีแรกบริษัทมีกำไร สามร้อย ล้าน ทีนี้ในปีต่อมาครับกำไรของบริษัทเติบโตขึ้นไปเป็น หกร้อย ล้าน สิ่งนี้ถือว่าเป็นการเติบโต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่าตัวใช่ไหมครับ แต่สมมติเขาว่าในปีที่สามครับกำไรของบริษัทนั้นยังคงเติบโตอยู่นะครับ สมมติว่าไปอยู่ที่ระดับ หนึ่งพัน ล้านนะครับ ก็ยังเติบโตดีอยู่ แต่ อัตราการเติบโตนั้นมันจะลดลง สิ่งนี้ครับเลยทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่ที่คาดหวังรวมไปถึงนักวิเคราะห์เนี่ยอาจจะมีการออกบทวิเคราะห์ว่าบริษัทนี้อัตราการเติบโตของกำไรนั้นลดลง หรือนักลงทุนอาจจะคาดหวังครับว่าเฮ้ยบริษัทควรจะโตเท่าตัวควรจะโตไปที่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านสิ แต่ว่ากำไรกลับเติบโตแค่ หนึ่งพัน ล้าน สิ่งนี้อาจจะสร้างความผิดหวังและเกิดการขายหุ้นของนักลงทุนได้ ดังนั้นครับ ถึงแม้ว่าบริษัทจะมีผลประกอบการที่ดีกำไรเติบโต แต่นักลงทุนนั้นผิดหวัง ก็อาจจะส่งผลทำให้ราคาหุ้นนั้นปรับตัวลดลง และอาจจะส่งผลเชิงลบต่อผลตอบแทนจากการลงทุนได้ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าถึงแม้ว่าบริษัทจะเป็นบริษัทที่ดีมีกำไรเติบโตอยู่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่นักลงทุนนั้นมักจะคาดหวังเกินไป หรือเกิดการผิดหวังขึ้น มันจะส่งผลกระทบต่อราคาหุ้นในเชิงลบได้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างจริงๆกันบ้างนะครับ เป็นงานวิจัยของ แอล เอส วี ครับ ที่ทำขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เรามาดูกันว่าความสัมพันธ์นะครับ มุมมองของนักลงทุนเนี่ยกับคำว่าหุ้นที่ดีกับบริษัทที่ดี ผลตอบแทน หนึ่ง ปีและ ห้า ปีจะเป็นอย่างไรนะครับ จากภาพนี้นะครับ แอล เอส วี เนี่ยจะแทนค่านะครับคำว่าการลงทุนที่ดีหรือว่าหุ้นที่ดีเนี่ยเป็นหุ้นที่มี พี อี สูงนะครับ ส่วนหุ้นที่มี พี อี ต่ำนั้น แอล เอส วี จะแทนค่าเป็นบริษัทที่ดีนะครับ ซึ่งภาพนี้นะครับผมขอสรุปง่ายๆเลยนะครับ ก็คือว่าในช่องกราฟทางด้านซ้ายนะครับ เราจะเห็นได้ว่าหุ้นคุณค่านะครับ หรือว่าหุ้นที่มี พี อี ต่ำเนี่ยเป็นหุ้นของบริษัทที่มียอดขายเติบโตที่ต่ำนะครับ แต่มันกลับให้ผลตอบแทนในรูปแบบ หนึ่ง ปีและ ห้า ปีเนี่ยที่สูงกว่าหุ้นที่มียอดขายเติบโตที่สูงนะครับ ในในทุกมิติเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในผลตอบแทน หนึ่ง ปี หรือว่าผลตอบแทน ห้า ปี ซึ่งสิ่งนี้นะครับเป็นงานวิจัยที่สะท้อนให้เห็นนะครับว่าบริษัทที่ดีหรือว่าบริษัทที่มียอดขายเติบโตที่สูง อาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ดีเสมอไป อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของเนื้อหาในวันนี้นะครับ ทีนี้ผมขอสรุปปัจจัยทางด้านจิตวิทยาครับ เป็นปัจจัยที่คนส่วนมากนั้นอาจจะไม่ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้นะครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ครับ มันอยู่ในหัวเรา มันอยู่ในความคิดเรา แล้วมนุษย์เราก็ชอบสิ่งที่จับต้องได้ วิธีการทำแบบนี้ใช้ตัวแปรไหนมากกว่านะครับ ที่จะสนใจในเรื่องของปัจจัยทางด้านจิตวิทยา มุมมองแต่ละคนนั้นก็อาจจะแตกต่างกัน แล้วก็ตีความในรูปแบบต่างๆที่ต่างกัน และบางอย่างครับ การตีความเหล่านี้มันอาจจะส่งผลสืบเนื่องมาสู่การตัดสินใจที่เป็นอคติได้ อย่างที่เราได้คุยกันในวันนี้นะครับ ทีนี้สุดท้ายครับ จุดเริ่มต้นในการทำความเข้าใจปัจจัยเหล่านี้ หรือว่าการวิเคราะห์จิตวิทยา หรือว่าอาจจะเรียกได้ว่าเป็นการวิเคราะห์สภาพจิตใจของเรานั้น สิ่งแรกครับ เราต้องเริ่มต้นจากการที่เรารู้ตัวก่อนนะครับว่าสิ่งนี้มันมีอยู่ในตัวเราหรือไม่ เรามีอคติหรือไม่ เมื่อเรารู้แล้วว่าเรามีครับ เราจะเริ่มค้นหาวิธีการปรับปรุงหรือว่าแก้ไขสิ่งที่เป็นจุดบอด หรือว่าธรรมชาติของมนุษย์นะครับ ที่เรียกว่าอคติในการตัดสินใจเรื่องราวต่างๆ แต่ว่าในเรื่องของอารมณ์ครับ เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ครับว่าเราไม่สามารถกดสวิตช์เพื่อที่จะหยุดการทำงานของอารมณ์ได้ เราไม่สามารถห้ามความคิดอะไรบางอย่างของเราได้ที่เกิดจากอารมณ์ สิ่งนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามฟังกันมานะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ